ผ่านมามันยังไงครับลูกลูกเจี๊ยนในเหม็น แล้วอ่าการขายเป็นแย่พ่องแล้วก็ หลังประเดี๋ยวนี้ปัญหาคุณว่าอุ่นเสียแล้วเขาได้ได้ได้ มีปัญหาเรื่องเรื่องการขาย
อ๋อ ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้ว ค่ะ ลูกค้าก็กลับมาเหมือนเดิม มีทั้งลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่เพิ่มมาก็มี หลังจากที่ว่าช่วงระยะที่ว่าเพิ่งซื้อไปกินบ้านเองเนาะ เพิ่งซื้อไปกินที่บ้านเอง อ่า อ๋อ หลังจากที่ว่าเพิ่งซื้อไปกินบ้านเองแล้วก็ เอ่อ มีกับคนเอาไปกินเขาก็รู้เนาะว่าของเราก็ เออ คุณภาพแต้
ครับ
ลูกค้าก็กลับมา รู้สึกว่ายอดขายก็กระเตื้องขึ้นหน่อยหนึ่งค่ะ หลังจากที่ว่าโควิดผ่านไปเนาะ แล้วก็ช่วงที่ว่าหลังจากโควิดแต้ๆนั่นคือเงียบอยู่ แต่ช่วงเนี้ยรู้สึกว่ากระเตื้องขึ้นมา อ่า กระเตื้องขึ้นมาช่วงนี้นะ ดีขึ้น อืม
ในเหม็นนี่นี่ขายขายขายเรื่องคุณภาพขายเรื่องของอัน
ก็
อ่าเรื่องของอันการบริการแล้วก็เรื่องของอยู่มาเหมือนเนาะเจ็ดสิบกว่าปี
ใช่ๆ แน่นอน ของเรานี่คือมี อย. แล้วก็สาธารณสุขเข้าตรวจตลอดไง อ่า สารกันบูดเรานี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย จะมีบ่ได้เลย เพราะว่าเปิ้นจะสุ่มตรวจตลอด เขาบ่ได้มาบอกรู้ล่วงหน้าว่าจะมาตรวจเน้อ บ่มี คือเราจะต้อง คือมันศูนย์แต้ๆ เราจะต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าว่าบ่มีการลักไก่ว่าใส่ เพราะเราก็กินตัวตึงวันไง
อ่า
เรากินตัวทุกวัน คือคนที่ซื้อก็คือพวกวงศาคณาญาติ พวกคนที่ว่า คนคุ้นเคย คนเป็นคนเฒ่าคนแก่ คนหยัง คนบ้านเรา คนเก่าคนแก่ก็คือกินของเราหมด
ครับ
แล้วลูกค้าใหม่ก็กลับมาก็มี อ่า อย่างก๋วยเตี๋ยวบางร้าน ก๋วยเตี๋ยวร้านใหญ่ๆเนี่ย เขาตอนแรกเขาทำเองเนาะ พอตอนหลังเขาซื้อของเราไปใจเขาก็ว่าเออโอเค ลูกค้ารับได้ เขาก็ซื้อไปใจประจำเลย ตอนนี้ได้ลูกค้าใหม่ก็เพิ่มมาหลายรายอยู่
ครับ
อืม
ก็อ่าหลังจากไปเนี้ยปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของเนี้ยแนวโน้ม มันเรียกแอดขายมาเหมือนเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นก็
น่าจะดีขึ้น
ภาพรวมนะ
ดีขึ้น อืม
เฉพาะเมืองน่านมันก็
เพราะเมืองน่านใจ เมืองน่านชื่อเสียงเขามันดีอยู่แล้วเนี่ย ทุกคนก็มาไง
เอาภาพรวมหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่เรียกแอดคิดว่าเอาอย่างตีดึงดูดคนคนมาเมืองน่าน
บ้านเฮานี่นะ น่าจะเป็นการท่องเที่ยว
อ่า
เพราะว่าเมืองน่านได้รับรางวัลเนาะ
อ่า
ติดอันดับโลกไง อ่า ซึ่งบ่เคยมีจังหวัดไหนทำได้มาก่อน อ่า ติดอันดับโลก คนก็ต้องมาละ อากาศบริสุทธิ์ บ้านเมืองสะอาด
อ่า
อ่า ความปลอดภัย แต่คนที่มาบ้านเฮานี่ก็ยังเฮาเกิดความบ่ปลอดภัย จอดรถกลับหัวกลับหางติดเครื่องนี่แหละ เฮาต้องมาดมกลิ่นควันเขาไง
อ่า
คนบ้านเฮาแต่บ่ยากน่ะ คนที่อื่นเนี่ย มันคุณมาแอวเมืองน่าน เพราะว่าเมืองน่านสะอาดปลอดภัยอากาศดี แต่คุณน่ะมาสร้างมลพิษให้เมืองน่าน มาแล้วก็มาจอดติดเครื่องหยัง อ่า จะว่าเนอะกับนักท่องเที่ยวเนาะ บ่เป็นว่าเฮ้อเสียมารยาทเจ้าบ้านไอ้เนี่ย อ่า
แต่เขาเขาได้จะพูดว่าเมืองน่านที่ขายขายแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ อ่า บ้านเฮาคือ จุดขายเฮาคืออากาศดีนี่แหละ อากาศบริสุทธิ์นี่แหละ อืม แต่คุณมาเล่นเอาคนลงจ่ายการแล้วคุณติดเครื่องล้อนี่ไง อ่า ตรงจุดนี้บ่ฮู้จะแก้ไขจะได
แนวโน้มหลังจากนี้ปลายปีนี้จนถึงงั้นต้นปีหน้า ไม่เรียกงานเกิดว่าเรื่องของงานเศรษฐกิจของของเมืองน่านบ้านเฮาเนี่ยบ้านเฮาเนี่ย กับหลายๆหลายๆหน่วยหลายที่จะดีขึ้นก่อน
การโรงแรมน่าจะดี
อ่า
เพราะว่าคนมานี่ก็ต้องมานอนเนาะ เหมือนไอ้หลานสาวเนี่ยโฮเทลเนี่ยข้างข้างหลังเนี่ยบนเซเว่นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะดีอยู่นะอ่าใช่กัน
ถ้าโรงแรมคุณภาพ ถ้าพ่อก็ปากก็ได้ขายเนาะ
ได้ขายใช่อ่าแต่ว่าก็เหมือนว่านะลูกชิ้นนอกพื้นที่มันก็มานักเนาะ การการตลาดการแข่งขันใช่เราก็ต้องเอาของเราให้ดีไว้แหละต้องคงของเราให้ดีที่สุดนั่นแหละอ่า
แข่งขันนะ
คงของเราไว้อืม
ถ้าอยาก อยากจะฝากอยากถึงงั้นกำลังใจให้กับพี่น้องแหละคนที่กำลังทำมาค้าขายหลายๆคนปิ๊กมาอยู่บ้าน
อ๋อก็ต้องอดทนน่ะคนเรามันจะต้องมีช่วงที่ว่าขาขึ้นขาลง อ่าต้องอดทนแล้วต้องรักษาคุณภาพของตัวให้ดีที่สุด เพื่อเขาที่ว่าซื้อครั้งเดียวแล้วจะต้องกลับมาซื้อแหมบ่ใช่ว่าซื้อครั้งเดียวแล้วมาซื้อแหมซ้ำอี้นะแล้วก็ถ้าว่า พอแต่ถ้าลูกค้าที่ว่าเขาซื้อเราครั้งหนึ่งแล้วมีมาครั้งสองครั้งสามเอ่อเราก็ต้องคงคุณภาพเราไว้แต่ว่าซื้อครั้งเดียวแล้วหายแซ็บเราต้องปรับปรุงละ อ่าต้องดูละต้องปรับปรุงตัวเองอืม แต่อันน่ะ ต้องดูต้องคงคุณภาพสำคัญต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ของต้องของเอาของดีๆของคุณภาพย่างให้เขากิน
ขอบคุณครับ โควิดพลิกมาแล้วแล้วกับประเดี๋ยวนี้การค้าการขายเขาเขาเป็นได้ของ
ดีขึ้นหน่อยเจ้า
น้อยเดียว
<laughs> ดีขึ้นหน่อยเมาสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาเออ
แล้วหลังจากนี้นะครับหลังจากเปิดแบบนี้แล้วก็เครื่องบินกับบินมาแล้วไฟไปไหน
รู้สึกจะดีขึ้นเจ้าเปิ่นมาตานกฐินกันหลายนะคนมาแอวนักช่วงนี้นะ
คุณคุณเข้าใจเนาะ
เจ้า
อยู่ได้
ค่ะอยู่ได้เจ้า
เคยถามน้องเรียกว่าว่าเปิดชอบไหมยังหน้าพ่ออย่างเคยถามบ่
ถามเจ้า
พ่ออย่าง
เปิ่นว่ามันแบบน่าแอวบรรยากาศอย่างดีเนี่ย อ่ะ แอววัดแอวว้าเนาะมันสะอาดสะอ้านดีเนี่ยนั่นน่ะ
สะอาด
เจ้า
แล้วเขาเขาอยู่กลางเขาจะช่วยกันเรื่องความสะอาดช่วย
ช่วยกันเก็บขยะใส่ถุง เอาไป ขว้างลงถังเนาะทิ้งลงถังค่ะ เจ้าช่วยกันเก็บช่วยกันกวาดนะ อันใดสกปรกเขาก็บอกทิ้งเอาขว้างเนี่ยไอ้เนี่ย เจ้า
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นความพึงพอใจที่ทางเทศบาลทางจังหวัดได้ช่วยกันทำทำเรื่องนี้
เจ้า สะอาดดิเปิ่นมาแอวเปิ่นก็ว่าเมืองน่านสะอาดมันบ่มีขยะอะไรอย่างนี้เนี่ยรกรุงรังหน้าร้านนี่นะนั่นน่ะเปิ่นว่าถามเนาะ พอขว้างลงถังกันรักษาความสะอาดไว้เจ้า
ดีใจก็ครับดีใจก็
ดีใจเจ้า
แล้วก็ไอ้นี่
นักท่องเที่ยวจะได้มาแอวหลายๆคนจะได้มา
สางสางจะได้
เออหาเงินหาทองจะได้คล่องเต็มน้อยพอใจพอใจกัน นะ
ต่อหลังจากนี้ก็บอกมีปัญหาเรื่องการเมืองการเมืองมาเกี่ยวกันเขาขายของอย่างเดียว
บ่เกี่ยวกัน น่าเขาไม่ได้สนใจจ้ะ <laughs> เขาบ่เกี่ยวเออเขาขายของอย่างเดียว
อ่าขายของ
<laughs> น่ะหาสตังค์เนาะ
และจบพอภาพรวมของของมูพี่น้องการเนี่ยเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งมวลอันนี้ถือว่ากระเตื้องขึ้นก่อน
เจ้ากระตุ้นขึ้นเนี่ยเปิ่นมาแอววันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ขายกันหลายเนาะช่องก่อนนี่มันแผ่ข้ามมาแอวอ่ะ
อ่า
เจ้า
อ๋อ อันนี้เขากับป้องกันตัวเก่าเลย
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบคุณกำลังใจนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่นะครับขอบคุณครับ อยู่ที่น่าน
เพิ่งมาเที่ยววันนี้ค่ะ
มาเที่ยวเป็นไงครับมาเที่ยวเที่ยวน่านเป็นไง
ก็ดีค่ะ ค่ะ
ดีชอบชอบตัวไหนของน่าน
ก็ชอบความสงบ ชอบ อ่า คนน่านค่ะ น่ารัก ค่ะ
รู้เรื่องเมืองน่านจากแหล่งหาเสิร์ชหาที่ไหน
ก็จากเพจ เฟซบุ๊ก บ้าง ยูทูบบ้าง อะไรเงี้ย จากสื่อค่ะ
แล้วเป็นเป็นจริงที่เขาบอกไหมฮะ
ก็เป็นจริงค่ะ น่ารักค่ะ
น่ารัก
ค่ะ
มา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 กี่วันแล้ว
อ่า มาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปที่สปันต่อค่ะ ค่ะ
สู้ๆนะครับ
ค่ะ
ขอทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
แอลหน้าเราจะหักนานนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะว่าอย่างนั้นนี่
อ๋อเปิดลงเปิดลงลงเหตุลงหยังกะ
ภาพรวม ภาพรวม
ฮะ
มามาเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเขาไปได้ฮะโอเคก่อน
ฮะ
เศรษฐกิจไปได้
เศรษฐกิจ
ดีขึ้นกะ
ก็เริ่มดีขึ้นละ
ดีขึ้น
อ่า
ที่ผมถามหลายคนไม่แอลมึงนานเพราะมึงนานสะอาดแต่ก็
แต่ แต่กะ
คนนานใจดี
สะอาด
นักท่องเที่ยวหลาย
ท่องเที่ยวหลายดีขึ้น
อ่า อ่า
แล้ว สมมติสมมติมีการช่วยช่วยเหลือจะได้ครับช่วยเหลือเรื่องผู้คนแอว ช่วยจะได้จะช่วยจะได้
บ้านเฮานี่
อ่าพี่จะช่วยจะได้นะ
ว่า
ช่วยกันรักษาความสะอาดแบบนี้ก็
แม่รักษารักษาความสะอาด
อ่า
เออรักษาความสะอาดต่อไปเนาะพอพอไป
แนวโน้มจะดีขึ้นก็ขายของเนี่ย ฮะลูกพี่ว่าได้
ดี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 กะ
ดีขึ้นเนาะ
เริ่ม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 ดีขึ้นละนี่นี่นะนี่นะช่วง
ขอให้ลืมตาปากได้สักหกเดือนก็
แม่
<laughs>
มานั่น
เออสัมภาษณ์ก็ เออ
พ่อพ่อมาเมืองนานของจักเลยผมจักนักละ
พ่อ อ่าเนาะ
อืมอืม
กูบอกให้
ก็พูดพูด
เอ๊ะ ทั้งหมดวันวันหนึ่งเดี๋ยวนี้ปีปีพอใจเนาะ
ครับผมครับภาพรวมกับดีอยู่ครับ
เดี๋ยวอยู่
ดีอยู่
เขาหูแจ้งคนนั้น
เขาหูจักเมืองน่านนักขึ้น
จาก
นักท่องเที่ยวมาหลาย
ความสะอาด
ข้าวความสะอาดดีแล้วก็เป็นเมืองสงบเนาะสงบของนักท่องเที่ยวเขาชอบ
ที่ผมถามคุณว่า อ่า
ชอบบ้านเขาละ
ดีใจก็ครับ
ดีใจอยู่ครับดีใจอยู่ อ่า
อิ้วได้ขายของ
อ่า
เนาะ
ครับผม
เอานะครับไส้กรอกไส้กรอกจื่อเนี่ยร้านนี้มุมนี้อ๋อเอ้ยจื่อเนี่ย
ครับ นันต่อนันต่อนันต่อครับผม
นันต่อ บ้านอย่างบูฮู้
มงคลนิมิตมงคลนิมิต
อ่ะไส้กรอกปีต่อนะครับ อันนี้มาเก็บตังค์อย่างเดียวกะ ญาติเดียวก่อนนี่
แค่การมาใช่ใช่
นึกว่าปีต่อมาเก็บตังค์อย่างเดียวอ่ะนะครับ
ใช่เหรอ เฮ้ย
คนหนึ่งได้ข่าวเพื่อนฝูงจากกรุงเทพอยากมาแอวบ้านวันวิยา
ยินดีต้อนรับครับ เพราะเมืองน่านกำลังบูมครับตอนนี้ถ้ามาก็ เป็นระดับของ เมืองน่านเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับของระดับติดระดับโลกเลย
อ่า
อืมเอาจะขนสนับสนุนเขาในฐานะคนเมืองน่านเนาะ
ครับ
เขาสนับสนุนเต็มที่ จะเพื่อนฝูงจะมานี่ยินดีต้อนรับตลอดเวลา เพื่อเพื่อโปรโมทโปรโมทจังหวัดน่านคือ คนได้ ตามด้านนี้ก็เขาก็ตึงโปรโมทอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อืม
ว่ายักสมัยก่อนสมัยเป็นทหารนี่เออถึงเมืองน่านเขาบอกบอกให้รู้จักเนาะ
เออเขาบอกเคยฮู้จักกันหลังมาฮู้จักบอกกี่ปี ผมทำทุกวิถีทางเมืองน่านนี่นะเมื่อก่อนก็นักกีฬาคนเขาบ่ฮู้จักเมืองน่านเขาก็เอาละออนจังหวัดเขาไปเล่นฟุตบอลเล่นอย่างเอียเขาได้ฮู้จักนักมวยของบอลของ
ไปพูด
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับเนาะ
ส่วนหนึ่งเขาทำประโยชน์ให้ แผ่นดินเกิดเนาะ
ทุกคนอยากอู้ถึงเมืองน่านเพิ่นอู้ถึงเรื่องอย่างที่สุดครับถ้าอยากมาเนี่ยอยากมาเมืองน่านอู้ถึงเรื่องอย่าง
เมืองน่านนี่อยากขึ้นมาพอธรรมชาติของเมืองน่านตอนนี้มันยังเป็นธรรมชาติอยู่นักเลยเลยอืมสิ่งธรรมชาติป่าเขาอย่างเอี้ย
วัดวาอาราม
วัฒนเออวัดวาอารามวัฒนธรรม ของเมืองน่านอืม
สะอาดถนนหนทางสะอาด
อ่าโหถนนหนทางเรียบร้อยดี
ก็ จะพักอย่างหนึ่ง หวังว่าเศรษฐกิจคงจะดีขึ้นเนาะ
อ่านั่นนะเศรษฐกิจเมืองน่านก็ดีถ้าเป็นการเมืองท่องเที่ยวจะนี่ผู้คนมีรายได้อย่างเช่น ถนนคนเดินเนี่ยช่วยให้ ช่วยให้ชาวบ้านได้มีรายได้เนี่ยเนาะ
ดีใจด้วย โควิดมาปีกมาแล้วพามาแล้วก็บริษัทภาพรวมของการขายกะเพรา เป็นนะครับ
เออพอขายได้เนาะ ฮะ
ดีขึ้น
ที่ขายดีขึ้น
ยังยืนยัดตามมนุน
ตำมะนูนห่อละสิบฮะห่อละสิบบาท
แกงก้าม ขายประเทศ
ฮะ ขายเต็กตำมะนูนแกงก้ามจิ้นส้มน้ำพริกน้ำผักขายสิบบาทอะนะ
ส่วนมากของเขาเนี่ยลูกก้า เราเทียบเปิดเปิดเปิดเที่ยวมากินกัน
ซื้อไปกินนะฮะ
กินอยู่
ขายกินอยู่ พอขายได้เนาะไอ้เนาะ
ไปได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เจ้า
หลังจากนี้นะครับหลังจากเอ่อการท่องเที่ยวเข้าไปในเมืองน่านเนี่ยดีขึ้นก่อน
ดีขึ้นนะ
ขายเข้าวันไหลกระติก
ขายข้าววันหลายกระติกห้า
ไอ้แม่ยิ้ม
ยิ้มไป <laughs> ขายห้าหกกระติกนะ เจ้า
เคยถามนักท่องเที่ยวครับว่าเพิ่นชอบมาแอวเมืองน่านเพราะอย่าง
ชอบมาแอวเมืองน่านเพราะว่าเมืองน่านมีวัดอากาศดีแล้วก็วัดเยอะ
สะอาดก็เกี่ยวก็
สะอาด
แล้วเวลาผมคุยกับนายกตีจัดรายการจะเกลียดก็ว่าอู้อู้แหงอู้สวก
บ่บ่อู้สวกอู้ม่วนดีประเด็นก็ชอบฟังอยู่นะ เจ้า
ช่วยกันเนาะเพราะว่าผมเป็นห่วงเงี้ยเพราะหลายคนก็ว่าขายของมาได้
เจ้า เจ้า ขายของได้ประเด็นนะขายได้ฮะ
ประเด็นขายอย่างขายคุณภาพขายฝีมือหรือขาย ผมว่าว่ามันเอามาจ้างบอกเนาะ
นะคะ ถึงหมดจ้างว่าคนใด
อ่าคุณภาพเลย
เจ้า
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เจ้า
เนาะ
นัก
บาง อ่า
มันเป็นใบตองเนาะเจ้ามันเป็นใบตองเจ๊ะฮะเจ้าเน้นใบตอง
นี่แหละครับคุณภาพเลย อุ้ยกับสังเกตว่าหายใจมาขึ้นหมูก็ขึ้นออกตองก็ขึ้นอะไรอย่างก็ขึ้น
ขายสิบบาท
เต้าเดิม
เอากำไรน้อยๆฮะ กำไรบหลายกำไรกำไรน้อย
ได้เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ขายเอาเต้าเท่ามั้งจ๊ะ
<laughs> มาถึงขนาดนั้นกันเนาะ
ก็ให้กำลังใจนะครับ
เจ้า
หลังจากนี้ไปแหมห้าเดือนก็ของก็ได้เนาะ
เจ้า
อ่ะพี่น้องครับมาในการวันนี้ครับ
เจ้า
วันนี้ครับ กลับมาหนุนแกงก้ามนะครับห่อสองข้าวหนึ่ง
เจ้านั่น ฮะ
ข้าวหนึ่งกิโลแล้วครับตอนนี้
ข้าวนึ่ง เจ้าสิบบาทไปร้อยเจ้า
อ่าพี่น้องครับนี่ อร่อยนะพี่น้องครับอร่อย
เจ้า
พอแล้วครับคุณครับขอบคุณครับพอแล้วครับขอบคุณครับพอเลยครับ ที่บอกกิน เจ้านี้บอกไก่ดี จะพากอย่างถึงนะคนมานานพอ
<laughs> ด้วยนะ
ตรงนี้
จะได้ก็ ส่วนมากเขาชอบห่อตองของปลาเลี้ยนนะ
เจ้าของบ้านเขาเขาอยู่ดูแลกันจะได้ ในฐานะเจ้าของบ้านเนี่ยเอาพอรับนานนัก
ดูแลจะได้
สำรวจบ้านอ่ะนี่คือกี่บาท
อ๋อเจ้าสิบบาทเจ้า
อ่า ขอบคุณครับ
เจ้า
เหมือนเดิมกี่แม่
สุขภาพแข็งแรง
เป็นนะครับเขาได้ดูแลนักท่องเที่ยวตอนนี้มีความพึงพอใจก็เพราะว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นละ
แน่นอน
หลายหลายคนก็พึงพอใจ
ครับผม
อิดน้อย
บ่เอ็ดอะ
สู้เนาะ
จ้ะ
เพื่อบ้านเพื่อเมือง
สู้สู้เจ้า ไม่ต้องกลัวให้ยางถึงเวลามันกลับไปเอง
อ่า
เออสบายมากตอนนี้นะ
ครับพบกันแต่เก่าเนาะ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
ครับผม
กลายเป็นว่าบ่ค่อยหนาวเต้าฮื้ออะค่ะ แต่ว่าก็ขายแบบราคาย่อมเยาอะค่ะ
ราคามาตรฐาน
ก็ขาย ค่ะ ก็ขายแบบอย่างเงี้ย คือแบบตัวละแปดสิบบาทเลยอะค่ะ เพราะว่ากันเองเนาะค่ะเนาะคือว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ย่ำแย่น้อยน้อยนะคะ
อืม แต่เขาพออยู่ได้
ก็พออยู่ได้ค่ะ <chuckles> ก็พออยู่ได้ค่ะ ก็คือมันมีอะค่ะ คือแบบว่าต่างคนต่างแบบต้องพึ่งพากันและกันเนาะ
อ่าบ่บ่แพงนะครับเนาะใช้ได้
เราก็แบบถ้าอยากได้เงินเปิ้นนี่นะเจ้า นั่นน่ะ
นี่ก็ ลงทุนเต็มที่ช่วยกัน
ก็แม่นค่ะ ช่วยกันเป็นครอบครัวค่ะ เนี่ยเป็นครอบครัวเจ้า ตอนนี้ก็
อืม
จะทำงานเป็นเงินเดือนเนาะ ก็เลยแบบลาออกมาอยู่กับครอบครัวนี่นะเจ้า
บ้านเนี่ย
นั่นเนาะ
หลังจากนี้
ดูกันได้ค่ะ
ถ้ามึงนานอากาศเย็นจะดีขึ้นกว่าเฮ้ย
ก็
ถ้าเย็นค่ะดีแต่นี่มันยังไม่เย็นเลยนะ
ขอให้มันเย็นแถมสักแหละเอาสักสิบเจ็ดสิบแปด
เกือบจะลบนะ <laughs> เออชอบจ้ะ
ชอบจะนั่นกะ เอาอยู่นั่นแข่งขัน
ชอบเป็นแม่ค้าขายเสื้อกันหนาวจ้า
อ่าเสื้อผ้าชอบ อ๋อ
อยากให้ได้ขายเสื้อผ้าดีๆจ้ะ
ข้างบนตัวได้ครับเนาะ
แปดสิบบาทค่ะ
ตัวแปดสิบจ้ะ
เอ๊
จ้ะ
ดูกันได้ค่ะ
สีแดงงาม
อุดหนุนเนี่ยสักตัวก็เจ้า
ได้กะได้กะเดี๋ยวกันนะ
<laughs> อยากให้ลบเลย จะได้ขายเสื้อผ้ามันม่วน
อ่ะสีแดงมีกะคุยใส่ได้ก่อน
ตัวได้ค่ะ
คุยใส่ตัวน้อยไปก้าคุยตุ้ยนะ
<laughs> ใส่ได้ค่ะ
ได้ก่อนนี่นะ
ได้ค่ะต่อแปดสิบบาทเจ้า
อ่ะ เอาเลยพอนะครับ
นี่
แนวโน้มแนวโน้มแนวโน้ม
ค่ะ
ภาพรวมของเศรษฐกิจเมืองน่านโตขึ้นว่าได้
กะอยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็แบบว่า คือแบบโควิดเนาะปัญหาเศรษฐกิจบ่ค่อยดีอะ
เศรษฐกิจจะได้ดีเนาะเศรษฐกิจ
อ่ะนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาต้องมีจุดมุ่งหมายแล้วเขาในฐานะเจ้าของบ้านเขาจะจะได้
เราก็ต้องแก้ปัญหาจุดเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะแบบว่าแหล่งท่องเที่ยวอิหยังตัวก็แบบขยะเนาะมลพิษหลายหลายอย่างอะค่ะก็อยากให้แก้ไขหลายหลายมุม
เออ อ่า อ่าอ่า ช่วยกัน อืม
ก็เรื่องกำอู้กำจาตัวเนาะค่ะบางพื้นที่แบบเราอู้ม่วนใส่เปิ้นเปิ้นก็แบบเออร้านน่าสนใจอะต้อนรับเปิ้นดีดีน่ะค่ะ
ต้อนรับเป็นได้
จังจังเกียรติกับว่าผู้จัดรายการอู้อู้สวก
นั่น
บอกเกียดจ้ะ
เซ็ง
บ่เกลียดค่ะ
ฟังแถวบ้านฟังกันหลาย
ชอบฟังค่ะฟังกูวันละค่ะ
คืออู้แต่ว่าเขาต้องช่วยกันเนาะ
บ้านว่าบ้านแฮนน่ะ
อะค่ะ
บ้านแฮนน่ะเขาชอบฟังกันหลายจ้ะ
อ๋อจ้ะ คือเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเขาบ่ยากเยอะ
เจ้า
เขาเขาไม่ได้ขายของมันก็
แม่
แม่นค่ะคือเราก็หาฟังประชาสัมพันธ์ยากอยู่อะค่ะ
ถูกก็ อ่า
เจ้า ก็แปดสิบบาทค่ะลองลองใส่ได้เลยนะคะลองสวมดู
อันนั้นค่ะ
เราต้องช่วยกันเนาะ
จ้ะเรา
ว่า
เจ้า
ต้องช่วยกันพยุง
อยู่กรุงเทพก็เลยบอกใครเฮ้ยเปียกไปอยู่บ้านเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จ้ะอันนี้
กะ
ใครเปียกมา
ก็อยู่เตียอยู่เทพเลยก็เลยมา
ย้ายอะค่ะย้ายมา แม่โทรสั่งให้ขึ้นมาค่ะ
มาเถอะไปบอกเนี่ย
คือลา
มา
ช่วยกันนี่
ออก
ค้าขายจ้ะ
อยู่บ่ไหวต้อง
คือออกมามาช่วยกันดีกว่าเนี่ยค่ะ
เนาะ
ไปจ้างกรุงเทพ
คือบ้านเรา
กายใจอยู่บ้านดีกว่า
หายใจนัก
เจ้านั่นน่ะ
อย่างน้อยอิ่มจังตังแม่ ขอบคุณครับเฮงๆนะครับ
<laughs>
จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขายมาเดี๋ยวนี้
นะ
ดีก่อน
กำกำ
เรื่อยๆ เรื่อยๆไม่บันทึกเทปเดี๋ยวจะออกแปดโมง
เงียบ
เงียบกะ
เงียบเจ้า
แต่ถ้าเทศกาลก็พอขายได้อยู่
ก็นี่มันออกมันออกพรรษาแล้วว่ะ
ออกพรรษากะยังว่าเนาะ มันยังว่า ไปละ
มันถึงบ่ม่วนกะแก
นี่
ฮะแก
บอกเอามาแลกก็กาจะซื้อ
แก มันถึงบ่ม่วนกะ เพราะอย่างไง
เก่ง
มันหมายหมายถึงอย่างโคตรโคตรบ่กินกันว่าจะได้
นี่ยังบาง
เอ๊ ก็หันเนี่ยกี่ตัววันวัน ก็หมดไปหลายแล้วว่ะ
ปี ขายหวนกับตีลงเลย ผู้โตตีลงตีลงค่านะของมันสดเนาะเป็นมาถึงนี่เป็นมาแจงเขาแล้วมันกะ
อ่า อ่า
กะยังว่าเนาะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ตีปุ่นตีปุ่นตีปุ่นเขาขายดีมากเพราะว่าน้อยกว่ากันแค่นี้
อ่าเข้าใจอ๋อ ฮะ กินเจ๊
เจ้ากินเจ๊นั่นน่ะ
เจ๊กับจีนนะกะ อี ถ้าแบบเนี้ย
เจ้า
หลายคนก็บอกบางบางบางเจ้าก็ควรจะขายได้บางเขาก็อีท่อง
เจ้า
ถ้าถ้าเปลี่ยนกันไปเนาะ
เจ้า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 แม่นแล้วแม่นแล้ว
หวังว่าจะดีขึ้น
เจ้า
ท่องเที่ยวจะดีขึ้น
เจ้า สา
มันมันมัน
มัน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 เฮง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 รวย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 
ขอบคุณครับ ข้าวต้มกะทิ
เจ้า
มีทุกวันครับ
มีทุกวันเจ้า
มาช่วงนี้นักท่องเที่ยวเขาเขามาซื้อแล้วเขาว่าจะได้
เขาก็บอกข้าวต้มกะทิ
เพิ่นก็ว่าราคาถูกดีเนาะได้หลาย
ข้าวต้มกะทิ
นี่นี่เป็นกล้วยนะเจ้า
อ่าจะเวลาอันจะอธิบายให้เขาเปิดฟังว่าว่าเป็นจะได้
เฮ้มาจ้อยด้วย
บอบอก็
โอ้ยนะ
จะอธิบายให้นักท่องเที่ยวเปิดว่าจะได้
เพิ่นว่าเป็นข้าวต้มแบบว่าสูตรโบราณน่ะเนาะแบบว่าเนี่ยมาเมินหลายสมัยแล้วนี่นะ
อ่า
เขากินก็ดิ
แล้วตั้งแต่รุ่นแม่เนาะ
แม่ใช่เลย
แม่เสียไปแล้วหลายปีแล้วเนี่ยรวมกันแล้วกี่ปีจ้ะสามสิบสี่สิบปี
นี่วันขายไปกี่ปีประจำก็เจ็ดปีแล้วนี่
เจ็ดปี ยังขายได้
แต่
ขายได้
ขายได้เนี่ยบัตันผมก็ยิงวันพระวันอย่างนี้แต่บัตันผมก็เนาะ แบบ
แบบนี้นะ ถ้าถ้านักท่องเที่ยวมาหลายเขาเขาก็ดีขึ้นเนาะ ดีก็
กำลังเริ่มดีเนี่ย
กำลังเริ่มดีขึ้นโอโอเคเนาะขอ
เจ้า กำลังกำลังเริ่มเริ่มดีเมื่อต้นเดือนน่ะเนาะ
เอาเอาเอาต้อยตัวเอาต้อยตัว เอาต้อยตัว
ขอขอให้ดีสักสิบเดือนเนาะ
โอ้ขอดีไปตามคุณเนาะปีหน้า
อืม
เขาชอบมาซื้อกินนะเนาะเขาว่ามันนั่นนี่นะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
อีเขาไปเขาบอกว่ามึงนั่นเขาไม่เอาเพราะอย่าง
เออเดี๋ยวก่อน เขาอยากหันเมืองน่าน
เขาก็ว่าเมืองน่านแบบว่า
เมืองหน้าอยู
แบบว่าเออเนาะแล้ว
่
เอ
แล้วแถมยางนั่นเขาก็บอกว่า
เนี่ย
เขาก็บอกว่าคน
เรามามัดอย่างเงี้ย
แม่กล้ากระใจดี
ไม่กล้าใจดี
ซื้ออย่างกว่าแถม
ไม่กล้านะฮัก
แบบนี้เที่ยว
เออแห้งแห้งแห้ง
เออขายม่วน
ไข่ม่วนแก
มันดังอะเนาะที่เขาว่าอันบ้านเขามันดีอย่างนักท่องเที่ยวหลาย
ติ้วไว้ อันติ้วอย่างแรกเสื้อ
ครับ อ่ะขอบคุณนะครับขอให้ขายได้นะครับขายที่ประจำนะครับเนาะขายทุกวัน
ขาย ขายทุกวันนะเจ้า
ถึงวัน
อ่า
เอาตุ้ยนะ
ปีปุ้ย
มาครับ
ปีปุ้ยต้องขับรถ